เชิญร่ำสุราตอนที่ 6 จักรพรรดิเสียนเต๋อดูอ่อนเพลียเล็กน้อยและตรัสว่า เราเหนื่อยแล้ว บอกให้เขามาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน จี้หมิง พวกเจ้าก็กลับไปก่อนเถอะ สองพี่น้องตระกูลเซียวตอบรับ พะยะค่ะ กระหม่อมทูลลา มีคนผู้หนึ่งคุกเข่าอยู่ใต้ระเบียงทางเดิน มีเสียงเรียกขึ้น ขุนพลลู่ ผู้ที่ถูกเรียกก็ตอบกลับอย่างเหนื่อยล้า พันกงกง พันหรูกุ้ยจึงบอกว่า ขุนพลลู่ ท่านไม่ต้องคุกเข่าแล้วล่ะ วันนี้ฝ่าบาททรงเหนื่อยแล้ว พรุ่งนี้จึงจะพบท่าน ลู่กวงไปผงกศีรษะรับคำ เมื่อครั้นออกจากประตูวัง ขึ้นม้าแล้วก็ควบม้าไปพร้อมกับเซียวจี้หมิงและเซียวฉือเย่ เซียวจี้หมิงถามขึ้น เหตุใดท่านจึงคุกเข่าอยู่ตลอด ลู่กวงไปตอบ ฝ่าบาทไม่ยอมพบข้า และชำเลืองไปทางเซียวฉือเย่พูดขึ้นว่า อาเย่ ฝ่าบาททรงปูนบำเหน็จให้เจ้าหรือ เซียวฉือเย่ถือเชือกบังเหียนตอบว่า ปูนบำเหน็จหรือ กักขังข้านะสิไม่ว่า แต่ลู่กวงไปกลับพูดว่า นี่ไม่ใช่การกักขังเจ้า แต่นี่คือการพันธนาการพี่ใหญ่กับพ่อของเจ้าต่างหาก เซียวฉือเย่จึงพูดขึ้น ตอนที่ฝ่าบาทตรัสถึงพี่สะใภ้ข้า ข้าเกือบจะหลั่งเหงื่อเย็นออกมาอยู่แล้ว แล้วถอนหายใจออกมา ลู่กวงไปจึงถาม ก่อนที่ข้าจะมาที่นี่ ข้ายังห่วงอยู่ว่า ท่านอ๋องกับอี้จือสบายดีหรือไม่ เซียวจี้หมิงจึงตอบกลับ ล้วนสบายดี ท่านพ่อยังเป็นห่วงบาดแผลที่ขาของท่านขุนพลลู่ ดังนั้นท่านพ่อก็เลยสั่งข้าเป็นพิเศษให้นำยาที่ใช้ประจำมาให้ท่าน อี้จือก็สบายดี แต่ว่าตั้งแต่ตั้งครรภ์นางก็รู้สึกคิดถึงพวกท่านมาก ลู่กวงไปรั้งเชือกบังเหียนและพูดว่า ที่บ้านมีแต่บุรุษ ไม่มีสตรีอยู่เป็นเพื่อนนาง ฤดูหนาวในหลีเป่ยอากาศหนาวเหน็บ หลังจากข้านำทหารออกจากเมืองเปียนจิ้น รู้ข่าวนี้ก็กังวลมาตลอดทาง เซียวฉือเย่ที่อยู่ด้านหลังก็พูดขึ้น นั่นสิ ฉือโจวอันตรายถึงเพียงนั้น พี่ใหญ่ตกอยู่กลางวงล้อม สั่งมิให้ข้าเขียนจดหมายกลับบ้านเพราะกลัวพี่สะใภ้จะร้อนใจ เซียวจี้หมิงเอ่ยขึ้น ครั้งนี้ท่านพ่อปักหลักอยู่ที่บ้าน ก็เพราะต้องการปกป้องอี้จือ ไม่ต้องห่วงหรอก หลังปีใหม่ข้ากลับบ้านไปแล้วจะไม่ไปไหนทั้งสิ้น ลู่กวงไปถอนหายใจพูดขึ้น 2-3 ปีมานี้ หลีเป่ยอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลม นำทัพแต่ละครั้งล้วนต้องคิดใคร่ครวญให้ดี ครั้งนี้ น่าแค้นเซินเว่ยที่ขี้ขลาดไม่ทำศึก ตอนข้าเดินทัพผ่านหลุมยุบฉาสือ โลหิตไหลนองสูงกว่ากีบเท้าม้าด้วยซ้ำ เขายากที่จะหนีพ้นโทษประหาร จึงได้ชิงฆ่าตัวตายเสียก่อน แต่ว่าเรื่องนี้ประหลาดยิ่งนัก จี้หมิง เจ้าจับกุมบุตรชายของเขาเข้าเมืองหลวง เห็นเงื่อนงำอะไรบ้างหรือไม่ เซียวจี้หมิงส่ายหน้า เซินเว่ยแบ่งแยกบุตรสายตรงกับบุตรสายรองอย่างชัดเจนมาตลอด บุตรคนนี้เป็นบุตรลำดับที่8ที่เกิดจากอนุตระกูลฝ่ายมารดาไร้ที่พึ่ง เขาถูกทิ้งให้อยู่ในตวนโจว ไม่รู้เรื่องก็นับว่าสมเหตุผล แต่ฝ่าบาททรงยืนกรานถึงเพียงนี้ ก็อาจจะมีเหตุผลอยู่บ้าง เซียวฉือเย่เสริมขึ้น โทสะของประชาชนยากบรรเทา ฝ่าบาททรงมอบอำนาจทางทหารของจงกัวหกโจว ให้เซินเว่ยด้วยพระองค์เอง บัดนี้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เขายังต้องฆ่าคนเพื่อแสดงความเป็นธรรม ลู่กวงไปขมวดคิ้วพูดว่า ไทเฮาทรงยืนกรานละเว้นชีวิตเขา จุดประสงค์ก็เพื่อบ่มเพาะหมาในตัวหนึ่ง ที่วันหน้าสามารถยึดครองจงปัวได้อย่างชอบธรรม ทั้งยังยอมก้มหัวเชื่อฟังคำสั่งนาง เมื่อถึงเวลานั้น ในวังเสริมสร้างอำนาจของฝ่ายใน นอกวังควบคุมบงการหลีเป่ย คนผู้นี้จะกลายเป็นหายนะร้ายแรง จี้หมิง เด็กคนนี้มิอาจเก็บไว้ได้ เจ้าหุยอยู่ด้านหลังที่เงียบมาตลอดก็พูดขึ้น ก่อนหน้านี้คุณชายถีบเขาไปทีหนึ่ง ใช้กำลังถึง8ส่วน ตรงตำแหน่งหัวใจพอดี แต่กลับไม่ตายทันที เซียวฉือเย่ที่อยู่ด้านหน้าจึงพูดขึ้นบ้าง เขาถูกสอบสวนเป็นเวลาหลายวัน ทั้งยังถูกทัณฑ์โบย เดิมทีเหลือเพียงลมหายใจสุดท้ายเท่านั้น เท้าข้างนั้นของข้าเป็นการส่งเขาไปสู่ปรโลก หลังจากคืนนี้ หากเขายังไม่ตาย ข้าต้องยอมรับว่าเขาดวงแข็ง เจ้าหุยขมวดคิ้ว รูปร่างเขาดูเปราะบางและอ่อนแอ ตลอดทางโรคลมหนาวยังไม่บรรเทา ตามหลักควรสิ้นใจไปนานแล้ว แต่กระนั้นเขากลับรอดชีวิตมาจนถึงวันนี้ได้ เรื่องนี้ออกจะประหลาด เซียวจี้หมิงหันไปปรายตามองพวกเขาสองคน ทั้งสองคนหุบปากทันที ไม่เอ่ยวาจาอีก เขาอยู่เบื้องหน้า ท่ามกลางลมแรง เงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดขึ้นว่า จะรอดหรือไม่ ล้วนเป็นโชคชะตา ลู่กวงไปก็หัวเราะพูดขึ้น อย่างไรเขาก็เป็นพี่ใหญ่เจ้า เซียวฉือเย่ดูคล้ายหัวเราะพึมพำว่า โชคชะตาหรือ ณ คุกหลวง เข้าไปเถอะ ท่านอาจี้ ผู้ที่พูดอยู่นี้คือ เก๋อชิงชิง คนอยู่ที่นี่แล้วขอรับ แล้วก็มีเสียงเหมือนชายชราเรียก ชวนเอ๋อ อาจารย์มาหาเจ้าแล้ว แล้วจี้กังก็ค่อยๆสอดมือเข้าไปใต้ศีรษะของเซินเจ๋อชวน ยังคงเป็นเสียงของเก๋อชิงชิง ท่านอาจี้ ข้าได้ให้คนไปต้มยามาตามใบสั่งของหมอเพิ่มแล้ว ท่านลองดูว่าป้อนเขาได้หรือไม่ จี้กังตอบว่า ได้ ได้ จี้กังเอ่ยต่อ เด็กดี วิชาที่อามู่สอนให้เจ้าทำได้ดีมาก ยามนี้ยังไม่ถึงขั้นเกินเยียวยา เกิดชิงชิงโน้มตัวมาดูแล้วพูดว่า ถึงอย่างไรเขาก็ยังอายุน้อย ถูกทำร้ายเช่นนี้ ข้ากลัวว่าร่างกายได้รับความเสียหาย จี้กังพยายามป้อนยาให้เซินเจ๋อชวน พร้อมกับเรียกไปด้วย ชวนเอ๋อ ดื่มยานะ เจ้าต้องดื่ม เซินเจ๋อชวนสำลักยาและไอออกมา น้ำแกงยาเปียกเสื้อด้านหน้าของเซินเจ๋อชวน ไหลลงมาตามมุมปากของเขาจนหมด จี้กังจึงพูดอีกครั้ง ชวนเอ๋อ อย่าได้คิดที่จะตาย เซินเจ๋อชวนลืมตามอง แล้วเรียกอย่างยากลำบาก อาจารย์ หรือ บัดนี้ ใบหน้าของจี้กังอัปลักษณ์ เขาเบี่ยงศีรษะเล็กน้อยหลบแสงจากตะเกียง และพูดต่อ อาจารย์ยอมมีชีวิตอยู่อย่างอดสูต่อไป ก็เพื่อเจ้าคนเดียวเท่านั้น เซินเจ๋อชวนกระซิบเสียงแผ่ว อาจารย์ และแววตาของเขาก็ค่อยๆทอประกายความมุ่งมั่นออกมา ข้าจะไม่ตาย อาจารย์ ข้าจะไม่ตายเด็ดขาด ถึงฉากตรงนี้ ดิฉันน้ำตาจะไหลแล้วค่ะ สงสารทั้งคู่เลย พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ